ความพยายามของเรานี่มัน สักวันหนึ่งมันจะต้องสำเร็จครับ ผมสามเณรณัฐวุฒิ นภาแพรวพันธ์ วัดบ้านขุนนะครับ จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ การไปชวนญาติโยมบนดอยมาบวชนะครับ ผมก็ จับทีมที่ไป ที่บ้านนะครับ ประมาณ สองสาม รูป สุดท้ายแล้ว ผมไปรอบแรกนะครับ ผมก็ ไม่ได้ใครมาบวชเลยครับ ผมก็เลยกลับมา ผมก็ต้องไปติวบาลีด้วยนะครับ พอไปติวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง พระอาจารย์ท่านก็ บอกพระพี่เลี้ยงมาว่า ตอนนี้ยอก ที่เขาต้องการยังไม่ครบครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เก็บบาลีเรื่องบาลีเอาไว้ก่อน เอาบุญก่อน เอาบุญกับหลวงปู่หลวงพ่อก่อน ผมก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ ผมไปชวนพ่อมาบวช มา สี่ห้า ปีแล้ว ซึ่งพ่อไม่เคยสนใจคำที่ผมพูดเลยครับ แล้วผมก็ไม่เคยละความพยายามนี้ ผมก็ชวนมาทุกปีทุกปี จนปีสุดท้ายนี้ผมก็ พ่อก็ตัดสินใจมาบวช ผมก็รู้สึกว่า เอ่อ เราไม่ความ ละ สิ่งที่เราคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่สักวันหนึ่งมันก็จะเป็นไปได้เองครับ คือพระอาจารย์ท่านบอกมาว่าเป็นโครงการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ซึ่งการที่ผมได้มาบวชในครั้งนี้ ก็ด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน ส่งพระอาจารย์ มาที่วัดนี้แล้วก็ได้มาเผยแผ่ ผมก็ได้มาบวชแล้วก็ได้มาศึกษาธรรมะ ได้มาศึกษาความเป็นจริงของชีวิต ผมก็รู้สึก ว่าเออเราจะต้องทำเพื่อหลวงพ่อบ้างครับ เพราะว่าหลวงพ่อทำเพื่อเรามาเยอะแล้ว ผมก็เลยตั้งใจที่จะไปชวนบวช เพราะว่าสิ่งที่หลวงพ่อท่านดำริมานี่มีเหตุและผลของท่านครับ ถ้าเราเอาจริงกับสิ่งที่หลวงพ่อท่าน ดำริมาเราก็จะได้บุญเต็มที่ครับ